นี่คือ 5 จังหวัดน่าเที่ยวใกล้กรุงเทพที่เที่ยวที่พักที่กิน IceBank Diary รวบรวมมาให้หมดแล้วจะมีจังหวัดไหนบ้างไปดูกัน เริ่มกันที่เขาใหญ่ location ยอดฮิตที่มาได้ทุกฤดูที่แรกครับฟาร์มอัลปาก้าวิวปราสาทเท่ๆท่ามกลางภูเขาบรรยากาศดีมากเดินเล่นถ่ายรูปช่วงนี้กำลังฮิตมากๆเลยต่อด้วยออเรียคาเฟ่ครับคาเฟ่สไตล์อบอุ่นมุมถ่ายรูปเยอะฉายาคาเฟ่ตากผ้าแต่งตัวประมาณไอซ์แบบนี้นะครับเข้ากับคาเฟ่นี้แน่นอน สายสวนสายดอกไม้ต้องไม่พลาด Heaven Garden เขาใหญ่และก็ Flory Day เขาใหญ่ครับสองที่นี้กำลังไวรัลมากๆทั้งบ้านเล็กน่ารักน่ารักกลางหุบเขาแบบนี้ หรือว่าจะเป็นสวนดอกไม้ที่ช่วงนี้กำลัง full bloom เลย ส่วนใครกำลังมองหาที่พักเราแนะนำที่นี่เลยครับพูลวิลล่าสไตล์มินิมอลเหมาะมากกับการมาพักผ่อนแบบครอบครัว และก่อนกลับอย่าลืมแวะคาเฟ่ริมน้ำที่อยู่ในโซนเดียวกันด้วยนะ ขยับมาใกล้กรุงเทพอีกนิดนึงครับที่นครปฐมจังหวัดนี้นะครับไปเช้าเย็นกลับได้ เริ่มจากวัดห้วยตะโกครับวัดเก่าแก่อายุ 700 ปี มีโบสถ์หินที่สวยมากๆ เป็นศิลปะในวัดที่หาดูได้ยากแล้วครับต่อด้วยสยามชัยหาดทรายขาวที่ feel เหมือนอยู่ทะเลจริงๆ พื้นที่เนี่ยคือใหญ่มากๆของกินแล้วก็กิจกรรมเพียบปิดท้ายด้วยการไปมองน้ำคาเฟ่ครับคาเฟ่ริมน้ำลับๆที่เราเนี่ยต้องนั่งเรือไปเท่านั้น นอกจากกิมมิคแล้วก็บรรยากาศที่ชิลแล้วเนี่ยของกินหน้าตาดีอร่อยทุกอย่างเลย จังหวัดที่ 3 ครับชลบุรีสัตหีบใครนะครับอยากเปลี่ยนบรรยากาศจากนอนโรงแรมนะมาลองนอนที่นี่กันครับ Starlit Sand Glamping ริมทะเลเลยเงียบสงบที่พักเนี่ยมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากๆเลยครับส่วนสายคาเฟ่นะครับแนะนำที่นี่เลยคาเฟ่ดังประจำสัตหีบกาแฟอร่อยด้วยเหมาะกับการแวะพักระหว่างทางก่อนที่เราเนี่ยจะไปเจอไฮไลท์ของโซนนี้กัน คือการซื้อทัวร์นั่งเรือไปเกาะครามน้อยกับเกาะครามใหญ่หนึ่งในทะเลแหวกชลบุรีที่หลายคนเนี่ยยังไม่รู้จักทะเลที่เกาะนี้นะครับสวยแบบไม่ต้องบินไปไกลถึงภาคใต้เลยเป็นทริปทะเลที่ใกล้กรุงเทพที่ไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีเกินคาดจริงๆครับต่อกันที่สระบุรีครับจังหวัดสายธรรมชาติสีเขียวที่หลายคนเนี่ยมักจะมองข้ามเริ่มที่ที่พักก่อนเลยครับ Green Love Garden Resort ที่พักท่ามกลางภูเขาที่เป็นที่พักที่เดียวในสระบุรีที่มีน้ำใสๆไหลข้างที่พักตลอดทั้งปีเลยนะแล้วราคาของที่พักเนี่ยก็ดีมากๆด้วย แล้วก็ไปเที่ยวต่อครับแวะไหว้พระกันที่วัดเก่าแก่ของจังหวัดที่ตั้งริมน้ำที่สวยและด้านในเนี่ยมีถ้ำพญานาคที่ดูขลังแล้วก็งดงามมากๆด้วยโดยร้านข้าวของจังหวัดนี้นะครับพวกเราจะแนะนำร้านนี้ครับร้านท้องถิ่นที่รสชาติดีเมนูทุกอย่างอร่อยจัดจ้าน และก่อนกลับนะครับก็แนะนำให้ปิดท้ายด้วยคาเฟ่นี้คาเฟ่สไตล์มินิมอลที่มีมุมถ่ายรูปสวยๆทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกเลย จังหวัดสุดท้ายครับจังหวัดราชบุรี จังหวัดที่รวม feel ที่เที่ยวของต่างประเทศไว้ในที่เดียวเลยเริ่มจากที่พักครับเป็นที่พักที่ mood ดีเดินถ่ายรูปเล่นกับน้องปลาคาร์ฟน้องเป็ดในนี้ก็เพลินแล้วครับต่อกันด้วยคาเฟ่ที่อยู่ใกล้ๆกันครับฟาร์มแกะสุดคลาสสิกที่เปิดมานานแล้วแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับเขาอัปเดตแล้วด้านในเนี่ยมีม้าหมุนสวยๆมีตึกครึ่งปูนครึ่งไม้สไตล์ชนบทฝรั่งเศสและเด็กๆที่มาที่นี่นะครับจะต้องชอบแน่ๆเพราะมีสัตว์ให้มาเดินดูเยอะมากๆเลยต่อกันที่การไปแวะจิบเลมอนสดๆจากฟาร์มครับหรือเรานะครับจะสามารถเดินเข้าไปเพื่อถ่ายรูปได้ feel แบบน่ารักน่ารักประมาณนี้เลยครับและมาปิดทริปนี้ด้วยภูผาแรดครับมุมลับเขางูที่หลายคนเนี่ยมาที่นี่หลายครั้งแล้ว แต่ก็อาจจะยังไม่เคยลองมาถ่ายรูปตรงนี้นะครับต้องบอกเลยว่าสวยมากๆและทั้งหมดนี้ครับคือ 5 จังหวัดที่เที่ยวใกล้กรุงเทพที่มีครบทั้งที่เที่ยวที่พักที่กินใครนะครับกำลังหาที่เที่ยวใกล้ๆเนี่ย save คลิปเก็บไว้ได้เลยใครนะครับอยู่จังหวัดไหนในคลิปนี้แล้วพวกเราเนี่ยยังพลาดที่เที่ยวที่ไหนไปอีกเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะ